คำสาปผีไถนา เจนจับกระเป๋าเป้ใส่เครื่องบันทึกเสียงแล้วก้าวลงจากรถตู้ที่จอดหน้าวัดบ้านโนนสวรรค์ อากาศร้อนอบอ้าวของเดือนเมษายนทำให้เหงื่อซึมเสื้อยืดสีขาวทันที สาวนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยคนนี้มาที่ร้อยเอ็ดเพื่อเก็บข้อมูลประเพณีพื้นบ้านสำหรับวิทยานิพนธ์ปริญญาโท น้องเจนใช่หรือเปล่า เสียงแก่ๆทักขึ้นมา เจนหันไปเห็นชายวัย60กว่าใส่เสื้อลายสกอตซีดๆกำลังยิ้มให้ ค่ะ คุณลุงคือพ่อใหญ่สิงห์ใช่ไหมคะ เจนไหว ขอบคุณที่ช่วยประสานงานให้นะคะ พ่อใหญ่สิงห์พยักหน้า เก็บของก่อน แล้วไปนั่งคุยกันที่ศาลาข้างๆ วัดนี้แหละ เขาเดินนำทางไปที่ศาลาไผ่เก่าๆ ที่มีลิงนั่งพักอยู่2-3ตัว ลุงอยากทราบว่าหนูจะมาศึกษาเรื่องอะไรแน่ พ่อใหญ่สิงห์ถามขณะที่เจนตั้งเครื่องบันทึกเสียง เจนสนใจเรื่องประเพณีการทำนา พิธีกรรม และความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรค่ะ อยากรู้ว่าชาวบ้านมีความเชื่ออะไรบ้าง พ่อใหญ่สิงห์นิ่งไปครู่หนึ่ง มองออกไปที่ทุ่งนาที่แห้งแล้งเป็นแปลงๆ ก็มีหลายเรื่องแหละ แต่ถ้าจะพูดถึงเรื่องแปลกๆ ก็ต้องเป็นเรื่องลุงแสง ลุงแสง เจนตื่นเต้นขึ้นมาทันที เป็นใครคะ ลุงแสงเนี่ยน่ะ เป็นชาวนาในหมู่บ้านเรา คนขยันมาก ทำนาได้ดี แต่ก็ดื้อรั้นเหลือเกิน เขาหายไปเมื่อ10 ปีที่แล้ว หายพร้อมกับควายกับคันไถของเขา ไม่มีใครเจอศพ เจนลงมือจดบันทึก แล้วทำไมถึงเรียกว่าแปลก พ่อใหญ่สิงห์มองรอบๆ แล้วโน้มตัวเข้ามาใกล้ เพราะว่าทุกคืนเดือนมืด ชาวบ้านจะได้ยินเสียงควายเดินไถนาในทุ่ง เสียงกริ้งกริ้งของระฆังของควาย เสียงคันไถขูดดิน และเสียงลุงแสงตะโกนไล่ควาย คืนนั้นเจนนอนไม่หลับ เธอพักอยู่ที่บ้านป้าสมจิต หัวหน้าสตรีกลุ่มในหมู่บ้าน เสียงจิ้งหรีดและกบร้องทำให้บรรยากาศยิ่งน่าขนลุก เจนลุกขึ้นมาดูนาฬิกา ตี 2 ทันใดนั้น เสียงกริ้งกริ้งของระฆังก็ดังมาจากทางทุ่งนา เจนตัวสั่น แต่ความอยากรู้อยากเห็นของนักวิจัยกลับผลักดันให้เธอลุกขึ้น หยิบไฟฉายแล้วเดินออกไปข้างนอก เสียงระฆังดังชัดขึ้น ตามมาด้วยเสียงคันไถขูดดิน และเสียงผู้ชายตะโกน อู้ อู้ ไปเลย เจนเดินตามเสียงไปจนถึงขอบทุ่งนา ใต้แสงจันทร์เสี้ยว เธอเห็นเงาของชายคนหนึ่งกำลังไถนาพร้อมกับควายตัวใหญ่ แสงคบเพลิงส่องแสงสีส้มลูบไล้ไปตามคันไถ ใครอยู่ที่นั่น เสียงแก่แก่ตะโกนถาม เจนตัวสั่นจนไฟฉายหล่นมือ เงาหยุดไถ หันมามองทางเจน เจ้าเป็นใคร มาทำอะไรในนาข้า เจนกลืนน้ำลายอย่างลำบาก เจนค่ะ เจนมาทำวิจัย เงาเดินเข้ามาใกล้ ใต้แสงจันทร์ เจนเห็นชายวัยกลางคนผิวคล้ำ ใส่เสื้อยืดเก่าๆ และกางเกงขาสั้น ดวงตาของเขาแปลกๆ เหมือนส่องแสงในความมืด ลุงแสงใช่ไหมคะ เจนถามด้วยเสียงสั่น ลุงแสงยิ้ม รู้จักข้าเหรอ แล้วเจ้ามาทำอะไรในนาข้า เจนมาศึกษาเรื่องการทำนา ประเพณีพื้นบ้าน เจนพยายามทำให้เสียงมั่นคง การทำนาเหรอ ลุงแสงหัวเราะ เจ้าคิดว่าการทำนาเป็นแค่ประเพณีงั้นหรือ มันคือชีวิต มันคือวิญญาณ เขาเดินไปที่คันไถ ลูบไล้ด้ามไถที่ขัดเงาลื่น เจ้าเห็นคันไถนี้ไหม ข้าใช้มันไถนามา30 ปี มันรู้จักดินทุกก้อน รู้จักน้ำทุกหยด เจ้าจะเข้าใจไหมเล่า เจนมองคันไถที่เป็นไม้ทั้งคัน แกะสลักลวดลายสวยงาม ต่างจากคันไถแบบใหม่ที่เธอเคยเห็น คันไถนี้สวยมากค่ะ ลุงทำเองเหรอ ใช่ ข้าทำเอง ใช้ไม้มะค่าแท้ แกะด้วยมือ ทุกลาย ทุกลายเป็นคาถาอธิษฐาน เพื่อให้นาอุดมสมบูรณ์ ลุงแสงลูบคันไถด้วยความรัก ทำไมลุงถึงรักการทำนาขนาดนี้คะ ลุงแสงมองออกไปที่ทุ่งนา เพราะว่านาคือแม่ เจ้าดูแลแม่ แม่ก็จะดูแลเจ้า แต่คนสมัยนี้ไม่เข้าใจ เขาคิดว่าการทำนาเป็นอาชีพต่ำต้อย เป็นงานหนัก เขาทิ้งนาไปทำงานในเมือง เสียงของลุงแสงเศร้า นาของข้าก็เหมือนกัน ลูกหลานไม่มีใครอยากทำต่อ พอข้าแก่ ข้าก็ต้องคิดหาคนสืบทอด แล้วตอนนี้ลุงก็ยังหาอยู่เหรอคะ ลุงแสงหันมามองเจนตรงๆ เจ้าน่ะ เจ้าจะเป็นผู้สืบทอดข้าได้ไหม เจนอึ้ง แต่เจนไม่ได้เป็นชาวนาค่ะ เจนเป็นนักวิจัย ข้าจะสอนเจ้า จะให้ความรู้ทั้งหมดที่ข้ามี เจ้าจะได้เป็นชาวนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ลุงแสงยื่นมือออกมา แต่เจ้าต้องอยู่กับนาตลอดไป ไม่มีวันได้กลับไป เจนถอยหลัง เจนทำไม่ได้ค่ะ เจนมีชีวิตในเมือง มีการงาน ใบหน้าลุงแสงเปลี่ยนไป เขาโกรธ เจ้าก็เหมือนคนอื่นๆ ดูถูกการทำนา ถ้างั้น เจ้าก็ต้องอยู่ที่นี่ จนกว่าจะมีคนมาแทนที่ ลุงแสงโบกมือ ทันใดนั้นดินรอบๆ ตัวเจนก็เริ่มนิ่ม เท้าของเธอเริ่มจมลงไป ช่วยด้วย เจนตะโกน แต่เสียงของเธอหายไปในความมืดมิด เจนตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงไก่ขัน แสงแดดส่องเข้ามาในห้อง เธอลุกขึ้นมองรอบๆ อยู่ในห้องที่บ้านป้าสมจิต ฝันหรือเปล่า เจนพึมพำ แต่พอมองลงไปที่เท้า เธอเห็นโคลนแห้งติดอยู่ที่ปลายเท้า ตอนเช้าเจนรีบไปหาพ่อใหญ่สิงห์เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง พ่อใหญ่สิงห์ฟังจบแล้วพยักหน้า ลุงรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วตอนนี้เจนจะทำยังไงดีคะ เจนไม่อยากติดอยู่ที่นี่ พ่อใหญ่สิงห์คิดสักครู่ มีทางเดียว หนูต้องไปหาลุงแสงอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพื่อปฏิเสธ แต่เพื่อทำความเข้าใจ คืนนั้นเจนกลับไปที่ทุ่งนาอีกครั้ง คราวนี้เธอไม่กลัว เธอเดินตรงไปหาลุงแสง ลุงแสงคะ เจนมาแล้ว ลุงแสงปรากฏตัวขึ้น เจ้ากลับมาทำไม เปลี่ยนใจแล้วเหรอ ยังค่ะ แต่เจนอยากเข้าใจ ทำไมลุงถึงรักการทำนาขนาดนี้ ทำไมลุงถึงอยากให้คนอื่นสืบทอด ลุงแสงนิ่งไปครู่หนึ่ง เจ้าอยากรู้จริงๆเหรอ เจนพยักหน้า ลุงแสงเดินไปที่กระท่อมเก่าๆข้างทุ่งนา มานี่ ในกระท่อม ลุงแสงให้เจนดูภาพถ่ายเก่าๆ ภาพครอบครัว ภาพนาข้าวที่เขียวขจี ภาพเด็กๆ ที่กำลังเล่นในทุ่งนา นี่คือลูกหลานข้า ลุงแสงชี้ไปที่ภาพ เขาทั้งหมดเติบโตมากับนา กินข้าวจากนา แต่พอโตขึ้น เขาบอกว่าการทำนาไม่มีอนาคต เขาไปทำงานในเมือง และไม่เคยกลับมา เจนเห็นความเศร้าในดวงตาลุงแสง ข้าไม่ได้อยากให้ใครมาทำนาเพราะข้าโดดเดี่ยว ข้าอยากให้มีคนเข้าใจว่าการทำนาไม่ใช่แค่งาน มันคือศิลปะ มันคือวิถีชีวิต มันคือการดูแลแผ่นดิน ลุงแสงหยิบข้าวเก่าๆขึ้นมา เจ้าดู นี่คือข้าวพันธุ์พื้นเมือง ข้าวหอมมะลิ ข้าวเหนียวดำ เก็บเมล็ดพันธุ์มา10 กว่าปี แต่ไม่มีใครอยากปลูกแล้ว เจนหยิบเมล็ดข้าวมาดู สวยจังค่ะ ใช่ แต่มันจะสูญพันธุ์ไป เหมือนความรู้การทำนาของข้า เหมือนความรักแผ่นดินของคนไทย เจนเริ่มเข้าใจ ลุงกลัวว่าสิ่งเหล่านี้จะหายไป ใช่ ข้าไม่ได้อยากบังคับใคร แต่ข้าอยากให้มีคนเห็นคุณค่าของมัน เจนนิ่งคิดสักพัก ถ้าเจนช่วยเก็บเรื่องราวของลุง เขียนบันทึกความรู้ทั้งหมด แล้วเผยแพร่ให้คนรุ่นใหม่ได้รู้ จะได้ไหมคะ ลุงแสงมองเจนด้วยสายตาประหลาดใจ เจ้าจะทำเพื่อข้าเหรอ เจนจะทำเพื่อลูกหลานคนไทย เพื่อให้เขารู้ว่าการทำนาคือมรดกที่ล้ำค่า ไม่ใช่สิ่งที่น่าอาย ลุงแสงยิ้ม รอยโศกเศร้าบนใบหน้าค่อยๆ หายไป ถ้าเจ้าทำได้จริง ข้าก็ไม่ต้องหาผู้สืบทอดแล้ว เพราะเจ้าจะสืบทอดสิ่งที่ล้ำค่าที่สุด คือความรู้และความรัก เขายื่นเมล็ดข้าวให้เจน เก็บไว้ เป็นสัญลักษณ์ว่าเจ้าจะไม่ลืมเรื่องราวนี้ แสงสีส้มค่อยๆ จางลง ลุงแสงก็ค่อยๆ จางหายไป แต่เสียงเขายังดังอยู่ ขอบใจ ขอบใจที่เข้าใจข้า เจนยืนอยู่ในทุ่งนาตัวคนเดียว ถือเมล็ดข้าวในมือ ใต้แสงดาวเธอได้ยินเสียงกบ เสียงจิ้งหรีด และเสียงลมผ่านใบข้าว เหมือนเป็นเพลงกล่อมที่บอกว่า ธรรมชาติและมนุษย์สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสวยงาม 6 เดือนต่อมา วิทยานิพนธ์ของเจนเรื่อง ปรัชญาการทำนาและภูมิปัญญาท้องถิ่น กรณีศึกษาชุมชนบ้านโนนสวรรค์ ได้รับรางวัลวิทยานิพนธ์ดีเด่น และถูกนำไปพัฒนาเป็นสื่อการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยหลายแห่ง ส่วนเมล็ดข้าวที่ลุงแสงให้ เจนนำไปให้ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์พืช และตอนนี้ข้าวพันธุ์นั้นกำลังถูกปลูกในไร่ทดลองของมหาวิทยาลัย เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่พิสูจน์ว่า บางครั้งการสืบทอดไม่จำเป็นต้องเป็นการทำซ้ำ แต่อาจเป็นการสร้างสรรค์สิ่งใหม่จากรากเหง้าเก่า และในคืนเดือนมืด ชาวบ้านบ้านโนนสวรรค์ก็ไม่ได้ยินเสียงควายไถนาอีกแล้ว ลุงแสงได้พบสันติสุขแล้ว การสืบทอดภูมิปัญญาไม่จำเป็นต้องทำซ้ำแบบเดิมทุกประการ แต่สามารถนำความรู้เก่าไปพัฒนาและเผยแพร่ในรูปแบบใหม่ที่เหมาะกับยุคสมัย ความรักและความเข้าใจอาจเป็นสิ่งที่คนตายแล้วต้องการมากกว่าการมีคนมาทำในสิ่งที่เขาทำ การฟังและเข้าใจเหตุผลของผู้อื่นก่อนตัดสินใจ จะช่วยให้เราหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย ภูมิปัญญาท้องถิ่นคือมรดกล้ำค่าที่ควรได้รับการเก็บรักษาและเผยแพร่ ไม่ใช่สิ่งที่น่าละอาย บางครั้งการเป็นสื่อกลางในการเชื่อมต่อความรู้เก่ากับคนรุ่นใหม่ ก็เป็นการสืบทอดที่มีค่าไม่แพ้การปฏิบัติด้วยตนเอง